มีเสน่ห์พิเศษอย่างมากจากผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่มาจากอายุ ไม่ใช่มาจากรูปร่างที่สมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องมีรูปลักษณ์โดดเด่น หรือลีลาการจีบที่มีเทคนิคมากมาย เสน่ห์นั้นมาจากวิถีชีวิตของเขาเอง จากเสียงทุ้มอบอุ่นที่เต็มไปด้วยประสบการณ์จากสายตาที่ฟังมากกว่าที่จะรีบตอบกลับจากการปรากฏตัวที่สงบเยือกเย็น แต่ไม่ไกลตัว และจากวิธีที่เขารักอย่างจริงใจชัดเจนและไม่มีพันธะ นี่คือเสน่ห์ของคนที่ผ่านลมฝนมามากพอที่จะเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่เพื่อครอบครองแต่เพื่อบำรุงรักษาและทนุถนอมเป็นคนที่รู้จักตัวเองดี จึงไม่พยายามเปลี่ยนใคร และไม่ยอมให้ใครมาทำให้ตัวเองพร่ามัวเขาใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่รีบร้อนแต่ลึกซึ้ง ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย โดยไม่ต้องมีคำมั่นสัญญาใด ฮ่าฮ่า ประสบการณ์สร้างความลึกซึ้งที่ยากจะต้านทาน ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่มีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นอยากเข้าใกล้ ไม่ใช่เพราะเขาพยายามดึงดูด แต่เพราะเขาได้เรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงเขาไม่หลีกเลี่ยงอดีต แต่ยอมรับมันเป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมเขาให้เป็นคนในวันนี้เขาไม่สนใจการแข่งขันที่ไร้สาระ แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมายจริง ผู้หญิงถูกดึงดูดด้วยความสงบเยือกเย็นนั้น เพราะอยู่กับเขาแล้วพวกเธอได้เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องแสดงบทบาท เพราะเขาไม่รักเพื่อเติมเต็มช่องว่างแต่รักเพราะหัวใจเต็มเปี่ยม ความมั่นใจที่ไม่โวยวาย คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรไม่จำเป็นต้องโอ้อวดสิ่งที่เขาทำได้ไม่ต้องตะโกนเพื่อเรียกรับการยอมรับการมีอยู่ของเขาเองก็เต็มไปด้วยน้ำหนักเขาเดินเข้าห้องไม่ใช่เพื่อเรียกสายตา แต่สายตาผู้หญิงกลับมองหาเขา โดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะความหล่อเหลา แต่เพราะความมั่นใจที่สะสมมาตลอดปีเดือน ความมั่นใจนี้ไม่ได้มาจากความหยิ่งทะนง แต่จากความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งเขารู้ว่า เขาคือใครต้องการอะไร และอะไรคือสิ่งที่ควรรักษาไว้ สิ่งนั้นนำมาซึ่งความสงบที่ใครๆก็อยากพึ่งพิง ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่รู้จักรักด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมแต่ไม่เสียสติ เขารักโดยไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่หวาดกลัวความรักของเขาคือการเลือกอย่างรอบคอบไม่ใช่อารมณ์ชั่วคราวเขาไม่จำเป็นต้องควบคุมไม่บังคับไม่แต่งเติมเพียงแค่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งพอที่จะก้าวผ่านผิวเผินกว้างพอที่จะรับความแตกต่าง และมั่นคงพอที่จะยืนหยัดกลางพายุ นั่นคือความรักที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าถูกเห็นเข้าใจได้รับความเคารพ และเหนือสิ่งอื่นใดคือความปลอดภัย เสน่ห์นั้นมาจากจิตวิญญาณที่ถูกขัดเกลา ไม่มีใครเดินทางมาถึงความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่ผ่านการสูญเสียล้มเหลว และเกิดใหม่สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่สร้างชายผู้มีความลึก คนที่รู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่ตัวตนความล้มเหลวไม่ทำให้คุณค่าหายไป และความรักไม่ใช่การแข่งขันชนะหรือแพ้ เขาไม่ใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่เพื่อซื่อสัตย์กับตัวเองเขาไม่พูดมากเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำแต่ให้การกระทำพูดแทนเขาไม่แสวงหาการชื่นชม แต่ยังทำให้ผู้อื่นเคารพนับถือ และนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้หญิงไม่อาจละสายตา เรามีบทเรียนมีค่าบางส่วนแบ่งปันในวิดีโอนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ฟังไปนั้นมีประโยชน์จริงๆ และมีคุณค่าในชีวิตของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นบอกเล่าความรู้สึกของคุณด้านล่างคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง และคุณจะนำสิ่งนั้นไปใช้ในเส้นทางชีวิตอย่างไร ถ้าคุณยังติดตามมาถึงตรงนี้และเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังเดินทางไปกับเราจนถึงวินาทีสุดท้าย รู้จักฟังแทนการโต้แย้ง ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ไม่แสวงหาความชนะในทุกการสนทนากับผู้หญิงที่เขารักเขาไม่ถือว่าการสนทนาเป็นสนามรบเพื่อแบ่งชนะ แพ้หรือเป็นเวทีแสดงความเฉียบแหลมของเหตุผล หรือการยืนยันตัวตนสำหรับเขาความสัมพันธ์ไม่ใช่สงคราม เพื่อชิงชัยแต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ต้องปลูกฝังด้วยความเข้าใจการฟังและความเห็นอกเห็นใจ เขารู้ดีว่าผู้หญิงไม่ได้ต้องการคนที่ถูกต้องตลอดเวลาแต่ต้องการคนที่อยู่เคียงข้าง ทั้งทางกายและใจเมื่อผู้หญิงระบายความในใจบ่น หรือแม้แต่โกรธเคืองในความเหนื่อยล้าสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่คำโต้แย้ง หรือคำแนะนำที่แห้งแล้ง แต่เป็นไหล่ที่มั่นคง และหัวใจที่กว้างพอจะฟัง เขาไม่รีบร้อนโต้และไม่พยายามเปลี่ยนแปลงความคิดของเธอไม่ขัดจังหวะ เพื่อปกป้องความคิดเห็นส่วนตัวแต่เลือกนิ่งเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะให้เกียรติการนิ่งเงียบของเขาเป็นการฟังอย่างลึกซึ้งที่ทำให้ผู้หญิงรู้ว่า เธอไม่ต้องปกป้องตัวเองไม่ต้องพิสูจน์อะไร และไม่ต้องเก็บตัว สายตาของเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่ท่าทางหรือโทนเสียงเท่านั้น แต่ยังลึกซึ้งถึงสิ่งที่ไม่ได้พูด ถึงแววตาที่เศร้าถึงเสียงถอนหายใจอ่อนๆ และความเงียบที่ยาวนานหลังวันเหน็ดเหนื่อยเขารู้สึกไวต่อสิ่งที่เธอไม่พูดและการฟังนี้ทำให้เธอรู้สึกรักอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะเธอสมบูรณ์แบบแต่เพราะเธอถูกเห็นและเข้าใจ ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เข้าใจว่าการฟังไม่ใช่ทักษะที่เรียนรู้จากตำราแต่เป็นของขวัญจากความกรุณา และความโตเต็มวัยนี่คือวิธีที่เขาบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่ โดยไม่ต้องเอ่ยปากนี่คือวิธีที่เขาช่วยลดคลื่นลมในใจเธอไม่ใช่ด้วยคำปลอบใจฟุ่มเฟือยแต่ด้วยการอยู่ด้วยอย่างจริงใจและสายตาที่ไม่ตัดสิน เมื่อเขาฟังเธอรู้สึกได้รับการเยียวยา เมื่อเขานิ่งเงียบอดทนให้เธอระบายความในใจเธอรู้สึกได้รับการดูแล และเมื่อเขากอดความเจ็บปวดที่ยังไม่หายของเธอด้วยใจที่เข้าใจ เธอรู้ว่านี่คือผู้ชายที่เธอไว้วางใจได้พึ่งพิง และเปิดใจโดยไม่กลัวจะเจ็บปวดอีกครั้ง เพราะสุดท้ายสิ่งที่สร้างเสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่เสียงดังในบทสนทนา แต่เป็นความสงบในใจเมื่อเขาเลือกฟัง ด้วยหัวใจด้วยความเคารพและด้วยความรักแท้จริง ความเคารพไม่ใช่การควบคุม ความรักของผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่คำถามซักไซ้ไม่ได้วัดด้วยจำนวนครั้งที่ตรวจข้อความ หรือแอบติดตามโทรศัพท์ เขาไม่รักเพื่อครอบครองแต่รักเพื่อเดินเคียงข้าง ดังนั้นเขาจึงไม่พยายามเปลี่ยนผู้หญิงให้เป็นแบบในฝันของตัวเอง เขาไม่อิจฉาอย่างไม่รู้ตัว และไม่สร้างแรงกดดันด้วยความเงียบหรือถอนใจที่เต็มไปด้วยความตำหนิเขาไม่ตั้งกฎเกณฑ์เพื่อควบคุม แต่สร้างพื้นที่ให้คนที่รักเติบโตได้มีอิสระ และได้เป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์และสงบสำหรับเขาความรักไม่ใช่โซ่ตรวน แต่เป็นคำเชิญที่อ่อนโยนว่า เธอจะอยู่กับฉันได้หากใจเธอปลอดภัย เขาเคารพผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเหมือนมนุษย์อิสระที่มีความฝันบุคลิก และข้อบกพร่องของตัวเองเขาเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่การเปลี่ยนใครให้สมบูรณ์แบบ แต่คือการเลือกที่จะรักสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ในตัวเธอ ทุกวันด้วยความเต็มใจ และความเคารพนี้ท่ามกลางโลกที่เร่งรีบเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ และตัดสินกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกสั่นสะเทือนลึกซึ้งไม่ใช่เพราะเขาพูดเก่งทำมาก แต่เพราะเขาทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ไม่ใช่เมื่อพยายามเป็นใครสักคน แต่เมื่อได้เป็นตัวเอง เรามีบทเรียนมีค่าบางส่วนแบ่งปันในวิดีโอนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ฟังไปนั้นมีประโยชน์จริงๆ และมีคุณค่าในชีวิตของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นบอกเล่าความรู้สึกของคุณด้านล่างคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง และคุณจะนำสิ่งนั้นไปใช้ในเส้นทางชีวิตอย่างไร ถ้าคุณยังติดตามมาถึงตรงนี้ และเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้มีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังเดินทางไปกับเราจนถึงวินาทีสุดท้าย ความละเอียดอ่อนในความรักจากการกระทำเล็กๆ ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำสารภาพรักที่หวือหวาของขวัญราคาแพง หรือการนัดเดทที่จัดเต็ม เพื่อแสดงความรู้สึก เพราะสำหรับเขาความรักไม่จำเป็นต้องโอ้อวดมันแสดงออกผ่านเรื่องเล็กๆที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความจริงใจและความละเอียดอ่อนจากใจ เขารู้ว่าสิ่งที่ทำให้หัวใจผู้หญิงสั่นไหวไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราภายนอก แต่เป็นความใส่ใจ สิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี และไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเห็นได้ง่าย มันอาจเป็นเพียงการจับมือในเวลาที่เหมาะสม ไม่ต้องพูดอะไรแต่ก็เพียงพอที่จะสื่อถึงการอยู่เคียงข้าง และปกป้องการจับมือท่ามกลางฝูงชนการสัมผัสเบาๆเมื่อเธอเหนื่อย เหมือนเป็นการบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้อยู่กับเธอ โดยไม่มีเหตุผลอื่น มันอาจเป็นข้อความสั้นๆระหว่างชั่วโมงทำงานที่เร่งรีบ กินข้าวกลางวันหรือยัง ดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่ก็ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะรู้ว่าเธอถูกคิดถึงผู้ชายที่โตเต็มที่เข้าใจว่า ความรักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันทุกวินาที แต่คือการมีส่วนหนึ่งของใจที่หันไปหาอีกฝ่ายแม้ในเวลาที่ห่างกัน เขาไม่โอ้อวด แต่ในวิธีที่เขาดึงประตูรถเบาๆในวิธีที่เขาถอยหนึ่งก้าวเพื่อให้เธอได้ก้าวเข้าไปก่อนหรือในสายตาที่จับจ้องเธอข้ามทัน ล้วนบอกสิ่งเดียวกันว่า ความปลอดภัยของเธออยู่ในความใส่ใจของเขาเขาอาจไม่พูดมาก แต่การอยู่ตรงนั้นของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกได้รับการปกป้องเขาอาจไม่ให้สัญญาใหญ่โต แต่การวางเสื้อคลุมบนไหล่เธอเมื่อมีลมพัด เป็นคำสัญญาที่เต็มเปี่ยมว่าฉันคิดถึงเธอเสมอ ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ได้รักด้วยเสียงดังเขารักด้วยความละเอียดอ่อน ด้วยวิธีที่เขาฟังเมื่อเธอพูดด้วยวิธีที่เขาจำรายละเอียดเล็กๆที่เธอเล่ามันอาจเป็นชาที่เธอชอบเพลงที่เธอฟังบ่อย หรือความกังวลที่เธอยังไม่ทันพูดออกมาและเขาจำได้ ไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจแต่เพราะหัวใจของเขาสนใจจริงๆ ความละเอียดอ่อนของเขาไม่ใช่ศิลปะแห่งการเอาใจ แต่คือผลลัพธ์ของชีวิตที่ผ่านมานานพอที่จะเข้าใจว่า ความรักไม่ได้เติบโตจากความสุขชั่วคราวที่ยิ่งใหญ่ แต่จากช่วงเวลาจิ๋วๆที่ทำซ้ำๆทุกวัน และทำด้วยหัวใจทั้งดวง และในสิ่งเล็กๆเหล่านั้นผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองได้รับการดูแลเธอ ไม่ต้องการความรักที่ดังเหมือนดอกไม้ไฟเธอแค่ต้องการผู้ชายที่มีความอดทนพอ จะรอมีความอ่อนโยนพอจะเข้าใจและลึกซึ้งพอจะรักเธอด้วยสิ่งที่เหมือนไม่เห็น แต่เป็นเส้นด้ายที่ผูกใจเธอกับเขาตลอดไป สำหรับเขาความโรแมนติกไม่จำเป็นต้องโอ้อวดมันอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ สิ่งที่มักถูกมองข้ามแต่สร้างความรู้สึกลึกซึ้งในผู้รับ ความละเอียดอ่อนนี้ไม่ได้มาจากทักษะที่เรียนรู้ แต่เป็นผลจากหัวใจที่รู้จักสังเกตรู้จักฟัง และต้องการมอบความปลอดภัย และความรักแก่คนที่เขาให้ความสำคัญ เขาไม่ได้ทำเพื่อให้ใครประทับใจ แต่เพราะนั่นคือวิถีชีวิต ผู้ชายที่รู้ว่าความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่คือวิธีที่เราแสดงตัวตนในทุกช่วงเวลาที่เล็กน้อยของชีวิตกันและกัน นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกพิเศษ ไม่ใช่เพราะถูกวางบนแท่นสูง แต่เพราะได้อยู่ในใจของคนที่ไม่ต้องพูดมาก แต่ทำให้เธอรู้ว่าเธอสำคัญ ด้วยความอ่อนโยนและยั่งยืน ไม่กลัวแสดงความรู้สึก ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่พยายามทำตัวเข้มแข็งตลอดเวลาเขาไม่กลัวที่จะเผยความเจ็บปวด และไม่ถือว่าการร้องไห้คือความอ่อนแอสำหรับเขาความกล้าหาญแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเก็บกดอารมณ์ แต่คือกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ เขาอาจเงียบเมื่อใจหนักอึ้งอาจถอนหายใจเมื่อสิ่งต่างๆเหนื่อยเกินไปเขาไม่พยายามปิดบังน้ำตาในช่วงเวลาที่อ่อนแอ และไม่ต้องยิ้มฝืนเพียงเพื่อปลอบใจผู้อื่น เพราะเขาเข้าใจว่ามนุษย์มีอารมณ์ สิ่งที่เป็นธรรมชาติและควรได้รับการเคารพ และเมื่อเขาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เขาจะเชื่อมต่อกับคนอื่นอย่างจริงใจลึกซึ้ง ความจริงใจนั้นทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยพวกเธอไม่ต้องเดาว่าเขาคิดอะไรไม่ต้องระแวงหน้ากากทางอารมณ์พวกเธอได้เป็นตัวของตัวเอง เพราะข้างๆพวกเธอคือผู้ชายที่กล้าเป็นตัวเอง ผู้ชายที่แข็งแกร่งพอจะยอมรับเมื่อเหนื่อยพอใจดีที่จะพูดเมื่อเจ็บปวด และลึกซึ้งพอที่จะไม่ปิดบังหัวใจด้วยความแข็งกร้าวปลอม ในโลกที่ทุกคนพยายามดูดีผู้ชายที่กล้าพูดว่า ฉันไม่โอเค จึงเป็นสิ่งที่หายากและล้ำค่า ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขามั่นคงพอที่จะไม่ปล่อยให้อาการเจ็บปวดถูกมองข้ามไม่ปล่อยให้อารมณ์ถูกปฏิเสธ ผู้หญิงรักสิ่งนี้มากกว่าสิ่งใด เพราะมันสร้างความรู้สึกจริงใจความรู้สึกเชื่อมต่อจากหัวใจไม่ใช่แค่จากภายนอก และถ้าความรักอยากลึกซึ้งและยั่งยืนมันจำเป็นต้องมีความจริงใจเป็นพื้นฐาน เรามีบทเรียนดีๆที่แบ่งปันในวิดีโอนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ฟังมานี้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าสำหรับชีวิตของคุณโปรดแชร์ความเห็นของคุณด้วยการคอมเมนต์ด้านล่างคุณได้เรียนรู้อะไร และจะนำไปใช้ในเส้นทางของคุณอย่างไร ถ้าคุณยังติดตามมาถึงตรงนี้และคิดว่าบทเรียนเหล่านี้ มีความหมายโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังเดินทางไปกับผมจนถึงนาทีสุดท้าย มีความหลงใหลส่วนตัวมีพื้นที่ส่วนตัว ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ก้าวเข้าสู่ความรักเพื่อสละตัวตน และไม่เปลี่ยนความรักให้กลายเป็นความหมายทั้งหมดของชีวิตต่อเขาไม่จำเป็นต้องมีใครมาเติมเต็มช่องว่างในตัวเอง เพราะเขาก้าวเข้าสู่ความรักด้วยจิตใจที่สมบูรณ์ สมบูรณ์ในความเป็นอิสระ ภายในเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไม่ใช่พึ่งพิง เขารักอย่างลึกซึ้งแต่ไม่ลืมว่าตัวเองก็เป็นโลกใบหนึ่งที่ควรได้รับการรักษา เขามีความหลงใหลส่วนตัว อาจเป็นดนตรีกีฬาหนังสืองาน หรือความฝันใดๆที่เขาปลูกฝังอย่างมุ่งมั่นทุกวันนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีชีวิตชีวามีไฟ และมีความลึกซึ้งความหลงใหลเหล่านั้นไม่ได้ส่งเสียงดังไม่ต้องการคำชื่นชมใดๆ แต่พลังนั้นและที่เลี้ยงดูความมั่นใจพลังชีวิต และความกล้าหาญในตัวเขา เขาให้พื้นที่สำหรับการพัฒนาตัวเองเพื่อทำสิ่งที่รักและฟังเสียงคิดส่วนตัวในช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะเขาห่างเหินแต่เพราะเขาเข้าใจว่าผู้ชายที่รู้สึกสงบแม้อยู่คนเดียวจะรักคนอื่นได้อย่างเป็นผู้ใหญ่และไม่บังคับ ผู้ชายนั้นไม่จำเป็นต้องพูดมากเกี่ยวกับเป้าหมาย หรือความฝันเขาไม่พิสูจน์ด้วยคำพูดแต่ด้วยการกระทำความมีวินัยในชีวิตความเมตตาในความสัมพันธ์ และความตั้งใจพัฒนาอย่างสม่ำเสมอในทุกการตัดสินใจ ทั้งหมดนี้สร้างความแข็งแกร่งที่ไม่ต้องอวดแต่เปล่งประกายอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีชีวิตเพื่อให้คนอื่นชื่นชม แต่เมื่อคนอื่นอยู่ใกล้เขากลับทำให้พวกเขารู้สึกอยากใช้ชีวิตให้ดีขึ้นผู้หญิงรับรู้พลังดึงดูดนี้ พลังจากผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรรู้จักรักษาคุณค่าหลักของชีวิต และเรียนรู้พัฒนา โดยไม่ต้องแลกด้วยความรักหรือความรับผิดชอบ ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่มองความรักเป็นพันธนาการ หรือความครอบครองเขาไม่ขังผู้หญิงที่รักไว้ในกรอบแคบของอารมณ์ และไม่ยอมให้ตัวเองหลงทางเพราะตามหาความรักสำหรับเขาความรักไม่ใช่ทุกอย่างแต่เป็นส่วนที่งดงามในภาพชีวิต เขาต้องการให้ผู้หญิงของเขาเป็นอิสระและสดใสเหมือนที่เขาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับความหลงใหล และภารกิจส่วนตัวความรักสำหรับเขาคือการเดินเคียงข้างเป็นการสนับสนุนกันและกัน เพื่อทั้งสองเติบโตและก้าวไปข้างหน้า แต่ละคนยังคงเป็นตัวเองโดยไม่โดดเดี่ยวบนเส้นทางชีวิต เพราะผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ต้องการความสัมพันธ์เพื่อเติมเต็มช่องว่างแต่ต้องการความรักเพื่อสร้างและแบ่งปันร่วมกัน ที่ที่สองคนแข็งแกร่งพอ จะเดินเคียงข้างมีความลึกซึ้งพอจะเข้าใจกัน และมีความโตเต็มที่พอจะรักษาคุณค่าเฉพาะตัวโดยไม่เสียความรักร่วม เขาไม่ต้องการให้ผู้หญิงเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งในชีวิต แต่ในโลกที่เขาสร้างขึ้นยังคงมีช่องว่างที่ถูกเก็บไว้ ไม่ใช่เป็นห้องปิดที่ต้องพิชิต แต่เป็นพื้นที่อบอุ่นเชิญชวนให้เธอก้าวเข้าไป ไม่ใช่ในฐานะเจ้าของแต่ในฐานะ เพื่อนร่วมทางแท้จริงคนที่แชร์ความฝันความท้าทาย และช่วงเวลาสงบของชีวิตกับเขา ความรักสำหรับเขาไม่ใช่การผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว แต่เป็นการประสานกัน เมื่อสองคนเติบโตอย่างอิสระ แต่ยังหันหน้าเข้าหากันด้วยความเคารพและเข้าใจ และความเป็นอิสระที่มาพร้อมกับหัวใจที่เปิดกว้างนี้คือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการเคารพและเลือก ไม่ใช่เพราะขาดแคลนแต่เพราะเธอสมควรอย่างแท้จริง เราได้แบ่งปันบทเรียนมีค่าบางอย่างในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ฟังมานี้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าสำหรับชีวิตของคุณโปรดแบ่งปันความรู้สึกของคุณด้วยการแสดงความคิดเห็นด้านล่างคุณได้เรียนรู้อะไร และจะนำไปใช้ในเส้นทางของคุณอย่างไร หากคุณยังติดตามมาถึงตรงนี้และคิดว่าบทเรียนเหล่านี้ มีความหมายโปรดคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังเดินทางไปกับผมจนถึงนาทีสุดท้าย ความสงบใจท่ามกลางพายุชีวิต เสน่ห์แท้จริงของผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ที่ดูดี หรือคำพูดที่ประณีตมันไม่ได้ปรากฏชัดในคืนที่โรแมนติก หรือวันที่สงบสุข แต่มันถูกเปิดเผยอย่างเข้มแข็งและจริงใจที่สุดในช่วงเวลาที่ชีวิตต้องเผชิญพายุโหมกระหน่ำ เมื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น งานยุ่งเหยิงการเงินติดขัดครอบครัวประสบปัญหา หรือความสัมพันธ์ต้องเจอการทดสอบ เขาไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปในอารมณ์ลบไม่โกรธไม่หนีไม่ตื่นตระหนก หรือโทษใคร แต่เลือกที่จะยืนหยัดความมั่นคงที่ไม่โอ้อวดไม่ส่งเสียงดัง แต่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจจากการมีอยู่ของเขา เขาสังเกตฟังและวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยความใจเย็นที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนานเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่วคราวพัดพาไปเพราะเข้าใจว่าในความวุ่นวายสิ่งสำคัญไม่ใช่การตอบสนองทันที แต่คือการไตร่ตรองคือความสามารถในการรักษาท่าที และตัดสินใจอย่างรอบคอบในช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ต้องตะโกนเพื่อยืนยันความเข้มแข็งเขาไม่ต้องแต่งเติมตัวเองให้เป็นผู้ช่วยชีวิตอันทรงพลัง เขาถ่อมตนแต่เข้มแข็งสงบแต่กระตือรือร้น และในความสงบเงียบนี้เองเขาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้หญิงข้างกายไม่ใช่ด้วยคำสัญญาที่คลุมเครือ แต่ด้วยการกระทำที่มั่นคง และความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ เมื่อผู้หญิงรู้สึกสับสนเขาไม่ตัดสินความกลัวของเธอไม่พยายามทำให้เธอเงียบด้วยเหตุผลแต่เงียบเงียบจับมือเธอไว้ และมอบความเชื่อใจว่าเธอไม่ต้องเผชิญสิ่งนี้คนเดียว เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเขารู้ทุกอย่างแต่ทำให้เธอเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะอยู่เคียงข้าง ผู้ชายนั้นไม่กลัวคำถามที่ยังไม่มีคำตอบและไม่หนีจากสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเขาเผชิญหน้าด้วยความจริงใจท่าทีที่เป็นผู้ใหญ่ และความเชื่อมั่นมั่นคงว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ใช่ด้วยโชคช่วยแต่เพราะเขาพร้อมแบกรับรับผิดชอบและลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง ความสงบนี้เองที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอไม่ได้เดินเดียวดายท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนเธอไม่ต้องการผู้ชายที่สัญญาว่าจะมีแสงอาทิตย์เธอต้องการคนที่ไม่ปล่อยมือเมื่อพายุพัดมาเธอไม่ต้องการคำมั่นว่า ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความกล้าหาญพอที่จะพูดว่า ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ก้าวไปกับเธอ ดังนั้นเสน่ห์ของผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ได้อยู่แค่ที่ความสงบเสงี่ยมภายนอก แต่ยังอยู่ที่หัวใจที่มั่นคง หัวใจที่ไม่หวั่นไหวโดยสถานการณ์และรักษาสัญญาที่ไม่ต้องหวือหวาว่า อยู่ที่นี่ตอนนี้และตลอดเส้นทางข้างหน้า ในขณะที่คนอื่นเลือกหนีหน้าเขาเลือกเผชิญหน้าขณะที่คนอื่นตอบสนองด้วยอารมณ์เขารักษาตัวเองด้วยการควบคุมไม่จำเป็นต้องแสดงพลังด้วยการครอบงำ แต่แสดงด้วยความมั่นคง เหมือนภูเขาที่สงบนิ่งแต่แข็งแกร่งท่ามกลางพายุรุนแรง นี่คือจุดยึดเหนี่ยวที่ผู้หญิงแสวงหา ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นคนที่เชื่อถือได้คนที่ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนที่สุดยังทำให้เธอเชื่อว่า ทุกอย่างจะดีเพราะเขาอยู่ตรงนี้ และในช่วงเวลาท้าทายที่สุดผู้ชายที่โตเต็มที่ปล่อยแสงสว่างภายในที่แปลกประหลาด ไม่สว่างจ้าแต่เป็นแสงอบอุ่น และยั่งยืนเหมือนเปลวไฟที่ไม่เคยดับ เราได้แบ่งปันบทเรียนอันมีค่าในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ฟังมานั้นมีประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้ชีวิตของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างคุณได้เรียนรู้อะไร และคุณจะนำไปใช้ในเส้นทางของคุณอย่างไร หากคุณยังติดตามมาถึงตรงนี้ และคิดว่าบทเรียนนี้มีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังร่วมเดินทางกับเราจนถึงนาทีสุดท้าย รู้คุณค่าของความซื่อสัตย์มั่นคง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันที่ซึ่งทุกอย่างอาจถูกแทนที่ได้ด้วยเพียงไม่กี่ครั้งสัมผัสหน้าจอ ที่ซึ่งความอดทนกลายเป็นสิ่งหายาก และความสัมพันธ์ชั่วคราวถูกปกปิดในชื่อประสบการณ์ ความซื่อสัตย์มั่นคง จึงไม่ใช่สิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นสิ่งพิเศษ เป็นการเลือกอย่างกล้าหาญเป็นของขวัญล้ำค่าที่ไม่ใช่ทุกคนจะมอบให้ได้ และไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรจะได้รับ ผู้ชายที่โตเต็มที่เข้าใจเรื่องนี้ดีมาก เขาไม่มองความรักเป็นแค่เกมอารมณ์ที่คนมาเมื่อสนุก และจากไปเมื่อเบื่อเขาไม่ใช้ความรักมาเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน และไม่ใช้ความสัมพันธ์ชั่วคราวเป็นมาตรวัดคุณค่าของตนสำหรับเขาความรักคือคำมั่นสัญญาคือความรับผิดชอบ และความเคารพอย่างลึกซึ้งและความซื่อสัตย์มั่นคง ไม่ใช่ผลจากการฝืนทำหรือหน้าที่แต่เป็นผลจากการเลือกอย่างมีสติ เลือกที่จะยึดมั่นในใครคนหนึ่งแม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยสิ่งล่อตาล่อใจ เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่วคราวครอบงำเหตุผลเขาไม่โทษสถานการณ์หรือแรงสั่นสะเทือนใหม่ๆ เพราะเขาเข้าใจว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างต้องผ่านช่วงโรแมนติกในตอนแรกแล้ว จะถึงเวลาที่ความรักต้องการมากกว่าความรู้สึก ต้องการการให้อภัยความอดทน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความซื่อสัตย์มั่นคงในการอยู่ต่ออยู่ต่อ เมื่อสิ่งดีงามไม่ชัดเจนอยู่ต่อเมื่ออีกฝ่ายไม่สมบูรณ์อยู่ต่อไม่ใช่ เพราะออกไม่ได้แต่เพราะไม่อยากจากไปสำหรับเขาความซื่อสัตย์มั่นคงไม่ใช่เรื่องเก่ามันคือหลักฐานของคนที่รักษาคำพูดเป็นสัญลักษณ์ของหัวใจที่เข้มแข็ง และโตพอจะเข้าใจว่า ความรักที่ยั่งยืนไม่ถูกสร้างจากความรู้สึกที่ผันผวน แต่ถูกสร้างจากการตัดสินใจซ้ำๆนับร้อยครั้งว่า วันนี้ฉันยังเลือกเธอ นั่นคือการเลือกอยู่ต่อเมื่อโกรธกันไม่ไปหาคนอื่นให้พึ่งพิง เป็นการเลือกสนทนาแทนการเงียบ และหนีเป็นการเลือกดูแลเมื่อความสัมพันธ์เริ่มจางหายแทนที่จะปล่อยมือ และเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเขาเลือกผู้หญิงของเขา ไม่ใช่เพราะเธอถูกต้องหรือสมบูรณ์แบบ แต่เพราะในใจเขาเธอคู่ควรกับการเลือกอย่างแท้จริง ผู้หญิงรับรู้สิ่งนี้ไม่ผ่านคำสัญญา แต่ผ่านการกระทำผ่านวิธีที่เขาพูดว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ด้วยการปรากฏตัวที่สม่ำเสมอผ่านสายตาที่ไม่หลงทาง และมือที่ไม่ปล่อยแม้ผ่านการทดสอบหลายต่อหลายครั้งความซื่อสัตย์มั่นคงนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยในการถูกรัก ไม่ใช่เพราะความรักง่ายดายแต่เพราะอยู่กับเขาเธอไม่ต้องอยู่ในความกังวลของการถูกแทนที่ และความซื่อสัตย์มั่นคงนั้น ไม่หวือหวาไม่โอ้อวด กลับกลายเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งที่สุดเสน่ห์ที่ไม่เลือนลางไปตามกาลเวลาไม่จางหายไปเมื่อมีทางเลือกใหม่ แต่กลับยิ่งมีค่ามากขึ้นในโลกที่คนง่ายต่อการปล่อยมือ เพราะผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ได้เก่งแค่การเริ่มต้นความรัก แต่ยังรู้วิธีรักษามันไว้ด้วยทั้งหัวใจ และความซื่อสัตย์มั่นคงที่ไม่สั่นคลอน เขาไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์ชั่วคราวไม่สับสนระหว่างคำสัญญากับการไถ่รถเขารักคนคนหนึ่ง และรักด้วยความรับผิดชอบไม่ใช่แค่คำพูด แต่ในการกระทำในวิธีที่เขาปกป้องความสัมพันธ์ และในวิธีที่เขารักษาตัวเองให้มั่นคงท่ามกลางสิ่งล่อตาล่อใจภายนอก ความมั่นคงและความแน่วแน่นั้นทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการปกป้องไม่ใช่แค่ปกป้องจากบาดแผลภายนอกแต่ปกป้องจากความกังวลภายใน เมื่อเธอรู้ว่าเขาจะไม่จากไปตอนที่ทุกอย่างยากลำบาก ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ต้องสาบานด้วยคำพูดหวือหวาแค่เขาใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคำพูดของตนรักษาคำมั่นสัญญาที่เลือกไว้และในโลกนี้ ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ความมั่นคงนั้นแหละที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่า สามารถวางอาวุธป้องกันทุกอย่างลง และมอบหัวใจให้ความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจัง กล้าที่จะรับผิดชอบ ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ และเขาก็รู้เรื่องนั้นดี แต่แทนที่จะปฏิเสธเขากลับเผชิญหน้าแทนที่จะหนีเขารับผิดชอบ เพราะสำหรับเขาความรับผิดชอบไม่ใช่ภาระ แต่คือเกียรติยศเป็นรากฐานในการสร้างความไว้วางใจ เป็นกระจกสะท้อนความภาคภูมิใจในตนเอง และความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง เมื่อเขาทำผิดเขาไม่หนีเงียบหรือหาเหตุผลมาแก้ตัวเขามีความกล้าพอที่จะพูดว่าผมผิด ไม่ใช่เพื่อขอให้อภัยง่ายๆ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าความจริงใจเริ่มต้นจากการยอมรับความผิดพลาด เขาขอโทษไม่ใช่เพื่อปลอบประโลมแต่เพื่อแก้ไขและเขาแก้ไขด้วยการกระทำ ด้วยการเปลี่ยนแปลงจริงๆไม่ใช่คำสัญญาที่สวยหรูซึ่งจางหายไปตามกาลเวลา เขาไม่โทษวัยเด็กสภาพแวดล้อมหรือบาดแผลที่ยังไม่หายเขาไม่ใช้อดีตเป็นเกราะป้องกันหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบปัจจุบันแต่เผชิญหน้ากับตัวเอง บางครั้งเป็นมุมมืดข้อบกพร่องที่ไม่มีใครเห็น เพื่อเรียนรู้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้งสำหรับเขาการเติบโตไม่ได้หมายถึงไม่เคยผิดพลาด แต่หมายถึงรู้จักลุกขึ้นหลังจากผิดพลาดเรียนรู้จากมัน และไม่ทำซ้ำอีกรู้ว่า ความรักไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่คือการเลือกอย่างรับผิดชอบทุกวัน ผู้หญิงไม่ต้องการผู้ชายที่สมบูรณ์แบบสิ่งที่เธออยากได้คือผู้ชายที่พร้อมเติบโตไปด้วยกัน คนที่กล้าหาญเมื่อทุกอย่างวุ่นวายกล้าที่จะเงียบเพื่อฟังกล้าที่จะลงมือเพื่อปกป้อง และกล้ายอมรับเมื่อยังไม่ดีพอ และจิตใจแบบนี้ กล้ารับผิดกล้าแก้ไขกล้าที่จะเป็นคนที่ดีกว่าทุกวัน คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายที่โตเต็มที่ดูน่าดึงดูดอย่างเงียบๆแต่มั่นคง รักด้วยปัญญาและอารมณ์สำหรับผู้ชายที่โตเต็มที่ความรักไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกปะทุชั่วคราว หรือคำสัญญาหวานซึ่งที่แตกสลายง่ายความรักคือการเดินทาง ที่ซึ่งความรู้สึกถูกนำทางด้วยความละเอียดอ่อนความอดทน และความเข้าใจลึกซึ้ง เขาไม่รักอย่างรีบร้อนไม่ตอบสนองอย่างใจร้อน เมื่อเกิดความเข้าใจผิดเขาไม่ทำร้ายคนรักเพียงเพราะโกรธชั่วขณะเขาสังเกตก่อนตอบฟังก่อนตัดสิน เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในความสัมพันธ์ไม่ใช่ใครถูกใครผิด แต่คือการที่ทั้งคู่เดินหน้าต่อไปด้วยกันหลังการกระทบกระทั่ง เขาไม่ใช้ความเงียบเป็นอาวุธไม่ใช้คำพูดเพื่อควบคุม หรือทำร้าย แต่เปิดใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้หญิงได้แสดงความรู้สึกเขาเข้าใจว่าบางครั้งสิ่งที่ผู้หญิงต้องการที่สุดไม่ใช่คำตอบแต่เป็นความรู้สึกว่าได้รับฟังอย่างแท้จริง ความรักของเขาไม่ต้องการการโอ้อวดผู้หญิงรับรู้ผ่านสายตาที่สื่อความหมายผ่านคำถามที่แสดงความห่วงใย วันนี้เหนื่อยไหม ผ่านความจำเรื่องเล็กน้อยในเรื่องที่เธอเล่าอย่างไม่ตั้งใจเมื่อสัปดาห์ก่อน สิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจดูธรรมดาสำหรับคนอื่น แต่สำหรับผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขาคือหลักฐานชัดเจนว่าเขาใส่ใจ เขาไม่พยายามเป็นคนพิเศษไม่บังคับตัวเองเปลี่ยนเพื่อสร้างความประทับใจ เพราะเขารู้ว่าเสน่ห์แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ที่หวือหวา หรือคำพูดสวยหรูแต่มาจากวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสุขุมซื่อสัตย์และเปี่ยมด้วยความรัก ผู้ชายที่โตเต็มที่ไม่ตามกระแสสังคม เขาไม่จำเป็นต้องดูเด็กกว่ารวยกว่าหรือโดดเด่นกว่า เขาแค่ต้องเป็นตัวเอง คนที่ผ่านความเจ็บปวด และเข้าใจว่าความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องจริงใจ และเมื่อเขาใช้ชีวิตแบบนั้น ด้วยปัญญาอารมณ์ด้วยหัวใจที่เข้าใจ ผู้หญิงจะไม่เพียงแค่รู้สึกดึงดูด แต่จะอยากอยู่ต่ออยากสร้างความรักอยากเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ สิ่งเหล่านั้นช่วยพัฒนาชีวิตคุณอย่างไร ฉันอยากเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็น และบอกเล่าว่า จะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงอย่างไรในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อแบ่งปันกับพวกเรานะครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต